พ่อ
อ่าครับ
พี่ก้าหิว
โอ้ลูกใกล้แล้วลูกใกล้แล้วปึ๊บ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 นี่โชว์ลีลาดึงดูดความสนใจอ้าว โอ้น่ากินมากเลย
วันนี้จะได้กินไหมครับพ่อ
แป๊บเดียวลูก ใกล้สุกแล้ว โอเค
พี่ก้าหิว พี่ดาวยิ้มอะไรครับ
พี่พี่ดาวไม่ได้ยิ้มอะไรครับ
พี่ดาวยิ้ม
พี่ดาวเปล่ายิ้ม
พ่อครับ
ครับลูก
พี่ดาวหันมามองพ่อแล้วก็ยิ้มแบบนี้
ไม่นะคะดาวไม่ได้ ไม่ได้ยิ้มค่ะ
แอบมองเขาแหละรู้อ
โกหกไม่
นี่
ืม
ดีนะครับพี่ดาว
โกหกไม่ดีนะครับพี่ดาว <laughs>
มัวแต่ขำอยู่นั่นแหละค่ะนู่นเนื้อไหม้หมดแล้วค่ะ
กำลังหอมครับไม่ได้ไหมครับ ดับนี้แล้ว
แสบนักนะเราอะ
ยังไงบอกแล้ว อืม
พ่อมาสเตอร์เชฟผมทำได้ผมเอาอยู่ไม่ต้องห่วง
เบาๆครับโอ้ ย คุณดาว <laughs>
พ่อเก่งสุดๆเลยครับ
เย้ ขอบคุณครับลูกแล้วพี่ดาวอะครับไม่เห็นชมผมบ้างเลยอะ
ตอนนี้ยังไม่ค่ะดาวต้องลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยเหมือนหน้าตาหรือเปล่า
ถ้าหมายถึงเชฟแล้วก็แซ่บ ทั้งรสชาติแล้วก็หน้าตาเลยครับ
อืมดาวหมายถึงเนื้อนะคะ
อ๋อเหรอครับผมเข้าใจผิดครับ
อ๋อ
<laughs> อืม
นี่ครับพ่อ
พี่ก้าครับ พี่ก้าตักให้พี่ดาวกับพ่อทำไมอะลูกเดี๋ยวก็ไม่อิ่มหรอก
พี่ก้าอยากให้เพราะพี่ก้ารักพ่อกับพี่ดาว
อ๋อ
อ่ะอันนี้ นี่ พี่ดาวก็รักพี่ก้าเหมือนกันครับ
นั่นเนี่ยทำหน้าทำตา นี่ นี่ครับ พ่อก็
กินกันเถอะค่ะพี่ก้าหิวละ
โอ้ยคุณดาวอ่ะ อืม ฮัลโหล เอาเข้าไปด้วยกันเลยมาอ้ามเออ
หุยแกพลาดไปเลยไอ้ดาวแกไปไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเว้ยเจอบรรยากาศเป็นใจเข้าไปเนี่ยแกเสร็จนายสงกรานต์แน่ แกเป็นผู้หญิงนะเว้ยยังไงแกก็เสียเปรียบ แกแพ้น็อกชัวร์
เอ้ย มาสักคำสิครับ ผมป้อน อ้าม อ้าม อ่าอย่างนั้นแหละครับ เป็นไงครับ นุ่มไหมครับ อร่อยแน่นอนครับ เชื่อมือสงกรานต์นะครับ นี่ครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.